เข็มขัดก็ไม่ใส่เนาะ กระดุมใส่หน่อยครับกระดุม
ไม่มี ไม่มี รุ่นนี้ไม่มี
กระดุมไม่มีนี่นะ
ไม่มี
บ้า มันโผล่อย่างนี้นะพี่
อภิปูชยามะ อิมินาสักการะสีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมยังปัญจศีลานิยาจามะ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ
ข้าพระพุทธเจ้า นายสมบัติวรเลิศ ขอเชิญชวนคณะครู ท่านผู้มีเกียรติถวายสัตย์ ต่อหน้าพระสา ทิสลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระเกียรติพรรษาแปดสิบพรรษา โปรดกล่าวตามข้าพเจ้า ข้าพระพุทธเจ้า นายสมบัติวรเลิศ ขอถวายสัตย์ปฏิญาณ ต่อหน้าพระสาธิสลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระแม่แห่งแผ่นดิน ผู้ทรงเป็นครู ดังนี้ ข้อหนึ่ง ข้าพระพุทธเจ้า จะบำเพ็ญตนให้สมกับที่ได้ชื่อว่าครู ข้อสอง ข้าพระพุทธเจ้า จะตั้งใจฝึกสอนศิษย์ ให้เป็นพลเมืองดีของชาติ ข้อสาม ข้าพระพุทธเจ้า จะรักษาชื่อเสียงของคณะครู และบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อสังคม
และบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อสังคม